วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สามสิบมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อากาศที่อำเภอทองผาภูมิอยู่ที่สิบหกองศาเซลเซียส มีญาติโยมบางท่านถามว่าทำไมถึงต้องบอกวันเวลาบอกสภาพอากาศซ้ำๆกันทุกวัน พูดง่ายๆก็คืออยากจะให้เข้าเนื้อหาเรื่องเล่าไปเลย ขอให้ทุกท่านเข้าใจว่าสิ่งที่กระผมอาตมภาพทำอยู่นี้ อีกไม่นานก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ดังนั้นควรที่จะมีรายละเอียดให้อ้างอิงได้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเวลานั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไม่ใช่เรื่องที่พวกเราทั้งหลายจะมาทำตัวเป็นวัยรุ่นใจร้อน จะให้เข้าเนื้อหาที่ต้องการบอกต้องการกล่าวไปเลย ในลักษณะแบบนั้นโบราณท่านใช้คำว่าหัวมังกุท้ายมังกร ก็คือขาดขาดเกินเกินหาความพอดีไม่ได้ ระยะนี้ก็มีญาติโยมที่ไปเที่ยวเมืองฮาบินมณฑลเฮยหลงเจียง ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ส่งการเดินทางท่องเที่ยวของตนเองลงสื่อโซเชียลต่างๆ แล้วก็ระบุเอาไว้ว่าอากาศหนาวสุดๆโยมท่านหนึ่งไปเจออากาศลบสิบเก้าองศาเซลเซียสที่ลานแสดงการแกะสลักน้ำแข็ง บอกว่าถอดถุงมือออกมาก็รู้สึกว่ามือหายไปเลย โยมอีกท่านหนึ่งบอกว่าเจออากาศลบยี่สิบแปดองศาเซลเซียส เดินอยู่ข้างนอกไม่ถึงสามนาทีต้องวิ่งเข้าไปในร้านกาแฟเพื่อหาที่พัก แต่ว่าเพื่อนฝูงไข้จับไปเรียบร้อยแล้ว ต้องไปซื้อหายาในประเทศจีนเพื่อมารักษาอาการที่เหมือนกับไข้หวัด ปวดศีรษะมีน้ำมูกไหลอยู่ตลอดเวลา ดีที่รายนี้สามารถสื่อสารภาษาจีนได้คล่องแคล่ว จึงสามารถที่จะบอกอาการและซื้อหายาที่ตนเองต้องการได้ แต่ว่าตรงจุดนี้กระผมอาตมภาพก็ยังสงสัยอยู่ว่า เขาไปที่เดียวกับเราหรือเปล่า เนื่องเพราะว่าอากาศสูงสุดที่กระผมอาตมภาพเจอมาบนยอดเขาต้าทูติ่งจือก็คือลบสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียส อากาศส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณลบยี่สิบสามองศาเซลเซียสเกือบทุกวัน โดยเฉพาะตอนที่เดินอยู่ในลานนิทรรศการแกะสลักน้ำแข็งนั้น นอกจากจะไม่รู้สึกว่าหนาวแล้วยังเดินจนร้อนเหงื่อเปียกหลังไปเลย จึงทำให้ตนเองพยายามที่จะดูว่าเขาไปคนละปีกับเราหรือเปล่า ไปคนละสถานที่กับเราหรือเปล่า แต่ก็ปรากฏว่าไปที่เดียวกันปีเดียวกัน แล้วสิ่งที่กระผมอาตมภาพเจอมาคืออะไร เมื่อนึกถึงการอนุเคราะห์สงเคราะห์ของต้าเหนียงและบริวารแล้ว จึงได้ถามต้าเหนียงท่านว่า ถ้าหากว่าบุคคลอื่นเรียกหาต้าเหนียงและบริวารให้ช่วยเหลือ จะช่วยเขาหรือไม่ ต้าเหนียงยิ้มแบบคนแก่ใจดีบอกว่า ท่านต้องไม่ลืมว่าใครๆส่วนใหญ่ก็มีต้าเหนียงกันทั้งนั้น ดังนั้นการเรียกหาคำนี้ ถ้าหากว่าไม่ใช่ลูกหลานหรือว่าบุคคลที่มีบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์กันมาแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะไปยุ่งเกี่ยวช่วยเหลือเขาได้ สรุปว่าคำว่าต้าเหนียงในที่นี้ไม่ใช่รหัสบอกฝ่าย หากแต่เป็นคำเรียกหาเฉพาะของกระผมอาตมภาพเท่านั้น คนอื่นเรียกไปก็ไร้ประโยชน์ แต่ก็ทำให้กระผมอาตมภาพใจชื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เนื่องเพราะว่าไปที่อื่นๆแล้ว บอกกล่าวว่าเจ้าที่เจ้าทางที่ท่านสงเคราะห์เป็นใครมาจากไหน บุคคลที่ไปทีหลังพอรู้เข้าก็ไปเรียกหาท่านอย่างวุ่นวายไปหมด ประมาณว่าใช้งานเขาโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่าตนเองมีต้นทุนอะไรบ้าง จนกระทั่งเจ้าพ่อหลักเมืองสองพี่น้องของประเทศศรีลังกาท่านต้องบอกอย่างชัดเจนว่า ห้ามบอกชื่อของกระผมสองพี่น้องกับลูกศิษย์ของท่านเป็นอันขาด เพราะว่าลูกศิษย์ของท่านไปสร้างความวุ่นวายให้กับที่อื่นมามากแล้ว กระผมกับน้องไม่อยากที่จะมีประสบการณ์แบบนั้น ในเมื่อเป็นคำขอแบบนั้นก็จำเป็นที่จะต้องคล้อยตามไป ในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนั้นท่านทั้งหลายไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักชื่อเสียงรู้จักว่าท่านเป็นใคร หากท่านมีอปจายนมัยรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนต่อคนอื่น เสียดายว่าท่านทั้งหลายเกิดไม่ทันยุคสมัยที่กระผมอาตมภาพยังเด็กอยู่ สมัยนั้นรอบบ้านเป็นป่าใหญ่ไพรกว้างมีแต่สัตว์เสือต่างๆมากมาย บุคคลจะเข้าป่าไม่ว่าจะหาของป่าจะล่าสัตว์หรือว่าไปตัดไม้หาหวายมาก็ตาม ล้วนแล้วแต่ต้องจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางทั้งสิ้น แม้กระทั่งพรานล่าสัตว์ เมื่อตั้งเครื่องสังเวยมีข้าวเล็กน้อยกับข้าวเล็กน้อยและเหล้าสักจอกหนึ่ง ก็ยังบอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ว่าขอสัตว์ที่ชะตาถึงฆาต เพื่อให้ลูกหลานได้เอามาต่อชีวิตของตนสักตัวหนึ่ง ถ้าล่าได้แล้วก็จะกลับออกจากป่าไม่ไปล้างผลาญชีวิตสัตว์อื่นๆและพรานทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นผู้ที่มีสัจจะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำมาหากินพูดคำใดก็เป็นคำนั้น เขาทั้งหลายจึงสามารถเข้านอกออกในป่าใหญ่ดงทึบได้โดยไม่มีอันตราย บุคคลที่จะเข้าไปหาของป่าก็จุดธูปบอกกล่าวว่าตนเองเป็นใครมาจากไหน ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายเข้าไปหาสิ่งนั้นสิ่งนี้มา เพื่อที่จะอาศัยค้าขายเลี้ยงชีพตนเองและครอบครัว ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาอนุเคราะห์สงเคราะห์ อะไรเกินจากสิ่งที่ตนเองต้องการจะไม่นำติดตัวออกมาเลย บุคคลที่มีสัจจะในลักษณะอย่างนี้และรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนบอกกล่าวต่อเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย ก็มักจะได้รับความสะดวกปลอดภัยทั้งสิ้น อีกส่วนหนึ่งที่ไปล้มหายตายจากภายในป่าทึบนั้น เมื่อสอบถามบุคคลร่วมเหตุการณ์แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นประเภทผิดสัจจะ บอกว่าต้องการสัตว์ใหญ่ชนิดนี้แต่ถึงเวลาเจอสัตว์อื่นก็ไปยิงไปฆ่า หรือว่าต้องการข้าวของชนิดนี้เพื่อนำไปจำหน่ายเลี้ยงชีวิตตัวเอง แต่บังเอิญไปเจอสิ่งที่มีราคาสูงกว่าก็ไปเก็บโดยลืมนึกถึงสัจจะของตนเอง ก็ประสบอุบัติเหตุบ้างโดนงูกัดบ้างโดนเสือโดนหมีทำร้ายเอาบาดเจ็บสาหัสล้มตายไปบ้าง เรื่องพวกนี้จึงเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายควรที่จะสังวรระวัง ไปไหนก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางพร้อมกับบริวารทั้งหลาย ไม่รู้จักชื่อก็นึกถึงท่านเรียกว่าพ่อปู่แม่ย่าไปได้เลย เพราะว่าส่วนใหญ่อายุไขของท่านในภพภูมินั้นเพียงวันเดียวก็ตกห้าสิบปีของมนุษย์แล้ว ถ้าท่านอยู่มาสองวันเราเรียกพ่อปู่แม่ย่าก็ไม่ได้เกินเลยไป ขอให้ท่านอนุโมทนาส่วนกุศลที่เราได้สร้างมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ ขอให้เราได้อยู่อาศัยในบริเวณนั้นชั่วครั้งชั่วคราว ขอพ่อปู่แม่ย่าและบริวารทั้งหลายช่วยปกปักรักษา ให้ได้รับความสุขความสะดวกสบายด้วย เหล่านี้เป็นต้น ถ้าหากว่าเป็นบุคคลที่สร้างบ้านใหม่เรือนใหม่ โบราณเขาให้จัดพานเล็กๆ ใส่หมากพลูคำหนึ่ง ใส่เงินบาทหนึ่งและดอกไม้ธูปเทียนตามแต่จะหาได้ อาศัยมุมหนึ่งของพื้นที่นั้นจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย ว่าลูกขออาศัยพื้นที่นี้ในการตั้งบ้านสร้างเรือน ขอเชิญให้ท่านช่วยเป็นผู้ปกปักรักษาครอบครัวของลูกด้วย ถ้าหากว่าสิ่งหนึ่งประการใดที่เราทำแล้วเป็นบุญเป็นกุศล ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้อนุโมทนาโดยไม่ต้องให้เสียเวลาบอกกล่าว ส่วนใหญ่คนที่ทำในลักษณะอย่างนี้ก็มักที่จะได้รับความสุขความสะดวกสบาย ไม่ได้ตั้งศาลเจ้าที่เสาเดียวสี่เสาอย่างไรก็อยู่เย็นเป็นสุข ส่วนเงินที่ใส่ไปในพานนั้นส่วนใหญ่ก็จะใส่ลงไปหนึ่งบาท ก็มักจะนำไปสร้างกองบุญการกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายเหล่านั้น สิ่งพวกนี้เท่ากับว่าเราเป็นบุคคลที่ประกอบไปด้วยอัปปจายนมัย รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อื่น โดยเฉพาะสิ่งที่เรามองไม่เห็น การเชื่อถือหรือว่าไม่เชื่อถือนั้น ทำให้เรามีแต่กำไรกับเสมอตัวอย่างหนึ่ง กับเสมอตัวและขาดทุนอย่างหนึ่ง ก็คือถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีจริงเราก็กำไรเพราะว่าทำดีพลีถูก แต่ถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีเราก็เสมอตัวได้เพียงความสบายใจว่าบอกเล่าเก้าสิบกันแล้ว แต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำในลักษณะนั้น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถ้าไม่มีเราก็แค่เสมอตัว แต่ถ้ามีโอกาสที่พวกเราขาดทุนก็จะสูงมาก ดังนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ความจริงเป็นภูมิปัญญาโบราณ ที่บรรพบุรุษของเราตกผลึกมาแล้วถ่ายทอดต่อๆกันมา เพียงแต่ว่าคนรุ่นใหม่นั้นมักจะขาดความเชื่อถือศรัทธา อะไรก็ต้องการที่จะพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ ซึ่งวิทยาศาสตร์นั้นไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกสิ่ง เนื่องเพราะว่าหลายอย่างนั้นต้องอาศัยใจของเรารับรู้ ถ้าหากว่าขาดศรัทธากำลังใจไม่เปิด ก็เหมือนกับคนปิดประตูหน้าต่างไม่สามารถที่จะรู้เห็นได้ว่าภายนอกมีอะไร ศรัทธาของเรายิ่งมากเท่าไหร่ก็เท่ากับเราเปิดประตูหน้าต่างกว้างขวางมากเท่านั้น โอกาสที่เราจะได้รู้เห็นสัมผัสสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มีมากขึ้นไปยิ่งยิ่งตามลำดับความศรัทธาของเรา สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้